ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ตอนที่แดดสายเริ่มส่องแรงจนแสบผิว วินกำลังยกกระสอบข้าวสารลงจากรถกระบะเก่าๆเหงื่อไหลโซมกายเสื้อยืดเปียกแนบไปกับแผ่นหลังเขาได้ยินเสียงเอะและเสียงรองเท้าส้นสูงที่ดังกริก กรีกใกล้เข้ามาใครคือวิน เสียงนั้นแหลม พอส และเต็มไปด้วยอำนาจวินหันกลับไป แสงแดดส่องเข้าตาจนต้องหรี่ตาลงหญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วม สวมชุดผ้าไหมสีสดแว่นกันแดดอันใหญ่ปิดบังใบหน้าเธอยืนเท้าสะเอว นิ้วที่สวมแหวนเพชรเม็ดโตชี้มาที่เขาแกใช่ไหม ที่ชื่อวินวินวางกระสอบลง ยกมือไหว้โดยอัตโนมัติครับ ผมวินครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ Long pause เพียฝาม ไม่ น่าจะเป็นซองเอกสารหนาๆ ฟาดลงบนแก้มของเขาไม่แรง pause แต่เต็มไปด้วยความอัปยศวินหน้าชา Silence เสียงคนรอบข้างเงียบกริบ นี่แก ไอ้คนหิวแสง เธอกรีดเสียงกล้าดียังไงมาจัดฉากกับแม่ฉัน คุณ คุณหมายความว่ายังไงครับ วินตัวสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะงงยังจะมาทำหน้าซื่ออีก เธอกระชากแว่นกันแดดออกดวงตาที่กรีดอายไลเนอร์คมกริบจ้องเขาเขม็งแกจ้างแม่ฉันมาล้มใช่ไหม คิดจะเรียกค่าเสียหาย หรืออยากได้เงินบริจาค ผม ผมเปล่านะครับ วินพยายามอธิบาย ผมแค่ช่วยยาย ช่วยเหรอ เธอหัวเราะเยาะ แม่ฉันเล่าให้ฟังหมดแล้ว ว่าแกมัน พวกต้มตุ๋น พวกนักข่าวโทรมาที่บ้านฉันทั้งวัน ทำให้ตระกูลฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง Deep breath เธอกำลังพูดถึงยายคนนั้น ยายคนที่ลูบหัวเขา ยายคนที่บอกว่า พระคุ้มครองนะลูกแม่คุณ ยายคนนั้น เขาเป็นแม่คุณเหรอครับ ใช่ แล้วตอนนี้ท่านก็ตกใจจนตัวสั่น เพราะแก ไอ้คนชั้นต่ำ คำว่าคนชั้นต่ำ voice cracks มันเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางอกวินก้มหน้า มองรองเท้าแตะเก่าๆของตัวเองที่เปื้อนฝุ่นข้าวสารเขาไม่มีคำจะพูด Long pause ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใคร เสียงซุบซิบจากรอบข้างเปลี่ยนไปอีกครั้ง นั่นไง ว่าแล้ว ไอ้วินมันไม่น่าใช่คนดีขนาดนั้น ลูกสาวเขามายืนยันเองเลย จบหญิงชุดผ้าไหมหันไปทางคนที่มุงดูจำไว้นะ ถ้าใครให้เงินมัน หรือให้ของมัน ฉันจะถือว่าสมรู้ร่วมคิด ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกให้หมด เธอหันกลับมาที่วิน ส่วนแก พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก ฉันจะไปคุยกับเจ้าของตลาดเอง เธอโยนซองเอกสาร pause หรืออาจจะเป็นเงินฟ่อนหนึ่ง ลงบนพื้นตรงหน้าเขาเอาไป แล้วไสหัวไปซะ อย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก เธอสวมแว่นกันแดด หมุนตัว pause และเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำหอมฉุนๆ กับวิน ที่ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น Trembling exhale ท่ามกลางสายตาดูแคลนนับสิบคู่เงินปึกนั้น นอนนิ่งอยู่บนพื้นปูนที่สกปรก เหมือนกำลังเยาะเย้ยศักดิ์ศรี ที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี จนกระทั่งวันที่มันถูกเหยียบย่ำ ค่ำคืนนั้น ฝนตก ฝนกรุงเทพตกหนักเหมือนฟ้ารั่ว เสียงฝนสาดกระทบสังกะสีหลังคาห้องเช่าดังลั่น พอส ดังกว่าเสียงทีวีเครื่องเก่าที่เปิดทิ้งไว้วินนอนขดตัวบนเสื่อ เขาไม่ได้เปิดไฟ มีเพียงแสงจากฟ้าผ่า ที่สว่างวาบเข้ามาทางหน้าต่างบานเกล็ดเป็นระยะระยะ เผยให้เห็นใบหน้าที่เปียกชื้นเขาไม่รู้ว่ามันคือเหงื่อ หรือน้ำตา Long pause เขาไม่ได้แตะต้องเงินปึกนั้น เขาทิ้งมันไว้ตรงนั้น ตรงพื้นตลาด เขาแค่เดินออกมา เดิน แล้วก็เดิน จนฝนเริ่มตกคำว่าคนชั้นต่ำ Chokes up มันวงเวียนอยู่ในหัวพรุ่งนี้ เขาจะไปทำงานที่ไหน พรุ่งนี้ เขาจะเอาอะไรกิน เขาไม่กลัวความจน Pause เขาเกิดมากับมันแต่เขาเพิ่งรู้ว่า การถูกกล่าวหา การถูกเหยียดหยามต่อหน้าคนมากมาย Deep Breath มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการอดอาหารเขาพลิกตัวหันหน้าเข้าหากำแพง กลิ่นปูนเก่าๆที่ชื้นฝน เขาหลับตาลง พยายามจะไม่คิดอะไรแต่เสียงของผู้หญิงคนนั้น ยังคงตามมาหลอกหลอนแกมันจัดฉาก ไอ้คนหิวแสง ฉันจะแจ้งตำรวจ วินสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรงเสียงเคาะประตู เกาะเกาะ เสียงเคาะเบาๆ แต่ดังพอที่จะทะลุเสียงฝนวินลุกขึ้นนั่ง ใครครับ Silence ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงเคาะอีกครั้งกบกบกบวินกลัว Pause หรือจะเป็นตำรวจ เขากลั้นใจ ค่อยๆเดินไปที่ประตูไม้เก่าๆที่บวมเพราะความชื้นเขาเปิดประตูออก แง้มไว้เล็กน้อยลมฝนเย็นเยียบสาดเข้ามา และตรงนั้น Long pause คือเธอหญิงชราคนนั้น ยายคนที่เขาช่วยไว้เธอยืนตัวสั่น เสื้อคอกระเช้าสีมอซอเปียกปอน ในมือเธอถือถุงพลาสติกใบเล็ก ยาย วินอุทาน ยาย ไม่ยังไงครับ ฝนตกหนักขนาดนี้เขารีบเปิดประตูกว้าง ดึงร่างที่เย็นเฉียบของเธอเข้ามาในห้องปิด ปิดประตูก่อนลูก เสียงเธอสั่น วินรีบปิดประตู หันมามองเธอ ลูกสาว ลูกสาวของยาย เธอพูด น้ำตาไหลอาบแก้มที่เหี่ยวย่นมัน Chokes up มันขังยายไว้ในห้อง มันไม่ให้ยายออกมา มันกลัวยายมาพูดความจริงวินนิ่งอึง มันกลัวเสียหน้า Voice cracks ที่ปล่อยให้แม่ตัวเองเดินตากฝน เดินตลาดคนเดียว มันอาย ที่แม่มันจนยายทรุดตัวลงนั่งกับพื้น มันไม่ได้โกรธหนู มันโกรธยาย ที่ทำให้มันเป็นข่าว Long pause วินคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ยายครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยายไม่เปียกฝนมาแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่สบายเขาคว้าผ้าขนหนูผืนเดียวที่มี ผืนที่มันเก่าและแข็ง มาเช็ดผมให้เธอยายนี้ออกมา ยายรอตนมันหลับ ยายต้องมาหาหนู เธอยื่นถุงพลาสติกในมือให้เขา ข้างใน พอฟเป็นยาหม่องขวดเล็กๆ กับเงิน ยี่สิบ บาทที่ม้วนไว้แน่นยาย มีให้แค่นี้ Trembling exhale อย่าโกรธลูกสาวยายเลยนะลูก อืม มันก็เครียดวินมองเงิน ยี่สิบ บาท กับยาหม่อง Deep breath น้ำตาที่เขาพยายามกลั้นไว้ มันไหลออกมาเขาไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจ แต่เขาร้องไห้ Voice cracks เพราะความตื้นตันเขาไม่รับถุงนั้น เขาแค่ก้มลง ก้มลงกราบที่ตักของหญิงชรา ผมไม่เคยโกรธยายเลยครับ Whisper ผมไม่ต้องการอะไรเลย คนดี คน ดีถึงถึก ยายลูบหัวเขา มือที่สั่นเทา แต่ยายต้องพูด ยายต้องบอกทุกคน ว่าหนูไม่ได้จัดฉาก ยาย ยายล้มเอง ยายพยายามจะลุกขึ้น ยายจะไปเดี๋ยวนี้ ยายจะไปที่ตลาด ดึกแล้วครับยาย ฝนตกหนัก ไม่ได้ วินรั้งเธอไว้ ยายจะไป และในจังหวะนั้นเอง โครม เสียงประตูถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรง หญิงชุดผ้าไหมคนเดิม ยืนอยู่ตรงนั้น ตัวเปียกปอนไม่ต่างกัน แต่แววตา พอฟ เหมือนไฟแม่ กลับบ้าน เธอตรงเข้ามากระชากแขนยาย แล้วแก ไอ้วิน แกมาลักพาตัวแม่ฉันเหรอ ผมเปล่า แกจะเอาเงินใช่ไหม ได้ เธอควักกระเป๋าเงินออกมา ปาธนบัตรใส่หน้าวิน เอาไป เอาไปให้หมด แล้วปล่อยแม่ฉัน ธนบัตรสีเทาปลิวว่อน ตกลงบนเสื่อที่เปียกชื้น Long pause พอได้แล้ว เสียงยาย ตะโกนดังลั่นห้อง จึกจนทุกคนหยุดนิ่งพอที คุณสุ ยายเรียกชื่อลูกสาวตัวเอง แม่ไม่เคยอายที่มีลูกเป็นคุณ แต่ตอนนี้ Chokes up แม่โคตรอาย ที่คุณเป็นลูกแม่ ยายสะบัดแขนหลุด เด็กคนนี้ เขาช่วยชีวิตแม่ เขาประคองแม่ เขาเก็บใบพลูให้แม่ โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่เป็นใคร แต่เขา คุณสุพยายามเถียง แต่เรา เรา ที่เป็นลูก Voice cracks เราไปอยู่ที่ไหน เรามัวแต่ห่วงงาน ห่วงสังคม ห่วงว่าใครจะมองเรายังไง เราเคยห่วงแม่บ้างไหม Silence เสียงฝนข้างนอก ดูเหมือนจะเบาลงเด็กคนนี้ เขายากจน แต่เขารวยน้ำใจ ต่างจากเรา พอฟที่มีทุกอย่าง แต่ไม่มีแม้แต่ความเป็นคน คำพูดนั้น เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจคุณสุยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่ได้มองวิน เธอมองแม่ของตัวเอง เหมือนเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกแม่ นู กราบเขาซะ ยายพูดเสียงเรียบ แต่น่าเกรงขามแม่ กราบ Pause ขอโทษเขา ที่ดูถูกเขาวินสะดุ้ง ยายครับ ไม่ต้อง กราบ Long pause หญิงวัยกลางคนในชุดผ้าไหมราคาแพง ค่อยๆทรุดตัวลง เธอนั่งพับเพียบ บนพื้นปูนเย็นเฉียบ เธอยกมือขึ้นไหว้ ไหว้ ชายหนุ่มเข็นผักในเสื้อยืดย้อยย้อยพี่ Chokes up ฉันขอโทษ เธอพูด เสียงสั่นเครือ ฉันขอโทษ ที่ดูถูกคุณ Trembling exhale ฉันมัน เลวเองวินยืนนิ่ง เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาทำได้แค่ รับไหว้ ลุกขึ้นเถอะครับ คุณ ลุกขึ้นเถอะครับ เขาประคองเธอลุกขึ้น คุณสุร้องไห้โฮ โผเข้ากอดแม่ของเธอ แม่จ๋า หนูขอโทษ หนูขอโทษ สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้ ท่ามกลางห้องเช่าแคบๆที่มีกลิ่นอับชื้น วินค่อยๆถอย เปิดประตูให้ เขาเดินออกไปยืนตากฝนที่ระเบียง Deep breath เขาก้มลงเก็บเงิน ยี่สิบ บาท และยาหม่องขวดเล็ก ที่ยายทำตกไว้เขากำมันไว้ในมือ แน่น เรื่องราวในคืนนั้น ไม่ได้เป็นข่าวไม่มีนักข่าวคนไหนรู้ แต่เช้าวันต่อมา ข่าวในตลาด พอส มันไปเร็วกว่าหนังสือพิมพ์ตอนที่วินเดินมาถึงตลาด ทุกอย่างเงียบ แม่ค้าที่เคยซุบซิบ วันนี้ก้มหน้าจัดของคนที่เคยมองเขาด้วยสายตาดูแคลน วันนี้หลบตาวินเดินไปที่รถเข็นคู่ใจของเขา มันยังจอดอยู่ที่เดิม มีถุงแขวนอยู่ที่ด้ามจับ ข้างในเป็นข้าวต้มหมูร้อนๆ ซอฟแลฟยังอุ่นอยู่เขาหันไปมอง เจ๊เจ้าของแผงผัก ยิ้มแย่ๆมาให้ วินยิ้มตอบ เขาไม่ได้พูดอะไร เขาแค่เริ่มเข็นรถ เสียงล้อเหล็กบดไปบนพื้นปูนหยาบ เสียงเดิมกลิ่นคาวปลา กลิ่นพริกแกง กลิ่นเดิมแต่มีบางอย่าง ไม่เหมือนเดิม พอส สายตาที่มองมา มันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่การชื่นชมแบบหิวแสง มันไม่ใช่การดูแคลนแบบเหยียดหยาม มันคือ Deep Breath ความเคารพชายหนุ่มรูปร่างผอมเกร็งในเสื้อยืดสีซีด ยังคงเป็นเงาจางๆในตลาดแต่เป็นเงา พอส ที่ทุกคนรู้ว่ามีอยู่จริงตอนสาย รถเบนซ์สีดำมันปราบ มาจอดเทียบหน้าตลาดคุณสุ ในชุดเสื้อยืดธรรมดา ไม่แต่งหน้า เดินลงมา พร้อมกับยายเธอยกมือไหว้ทุกคน ไหว้แม่ค้า ไหว้คนเข็นของ ขอโทษนะคะ ที่เมื่อวานนี้ ดิฉัน ปากไม่ดี เธอเดินตรงมาหาวิน พี่วิน พอส ฉันจ้างคนมาซ่อมหลังคาห้องให้พี่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องครับวินพูด เสียงเรียบ แต่หนักแน่นผม มีมือมีตีน ผมหาเลี้ยงตัวเองได้ครับ เขามองไปที่ยาย ขอบคุณสำหรับยาหม่องนะครับ เขายื่นเงิน ยี่สิบ บาทคืนให้ยาย ยายยิ้ม ทั้งน้ำตา รับไว้เถอะลูก ถือว่า voice cracks ยายจ้างหนู ให้สอนบทเรียนที่แพงที่สุด ให้ลูกสาวยาย วินมองหน้ายาย สุทธิ เขาก็ค่อยๆพยักหน้า รับเงินนั้นไว้คุณนสุ ยืนร้องให้เงียบๆ เธอไม่ได้พูดอะไรอีก เธอแค่ ก้มหัวให้เขา ลองพอส คำนับ ก่อนจะพยุงแม่ของเธอ ขึ้นรถจากไปวินมองตามรถเบนซ์ที่ขับหายไปในความวุ่นวายของเมือง เขากลับไปที่รถเข็น มือหยาบกร้านของเขากำด้ามจับ Trembling ชีวิต ยังต้องดำเนินต่อไป คลันในห้องเช่าสี่เหลี่ยม หลังคาไม่รั่วแล้ว พอส เสียงฝนที่ตกลงมา กลายเป็นเสียงที่นุ่มนวลวินเปิดไฟ แสงไฟนีออนสีนวลส่องสว่างเขามองเงิน ยี่สิบ บาทในมือ ลองพอส มันอาจจะซื้อข้าวได้แค่มือเดียว แต่มันคือเหรียญตราแห่งศักดิ์ศรี ที่เขาได้รับมาเขาไม่ได้ดัง เขาไม่ได้รวย เขากลับไปเป็นวิน คนเข็นผักคนเดิม ซอฟต์แลฟหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น ที่มีรูปเขา ตอนนี้คงถูกนำไปเช็ดกระจก หรือห่อปลาเค็ม deep bread และนั่น พอส คือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะความดี ที่แท้จริง Whisper ไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการพาดหัวข่าว มันต้องการแค่ Voice cracks หัวใจที่ซื่อสัตย์ วินวางเงิน ยี่สิบ บาทนั้นไว้บนหิ้งพระเล็กๆ เขาปิดไฟ นอนลงบนเสื่อผืนเก่า คืนนี้ ลองพอฟเขาหลับสนิท ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกพรำๆ Silence.